อ่ะโอเคฮะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตฝากกลุ่ม Facebook หน่อยฮะ Dragon Nest Classic ที เอช พูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยนนะ ใครที่ยังไม่เข้าฝากเข้าด้วยนะฮะ เริ่มต้นนะฮะสลับตัวละครที่แนะนำสลับ Dragon Nest Classic สำหรับใครที่เพิ่งกลับมาเล่นนะฮะ แนะนำตัวละครทั้งหมด สี่ อาชีพที่ อ่ามีคนรับเข้าตี้แน่ๆ อ่า เวลยี่สิบสี่ สามสอง สี่สิบ ห้าสิบ มีคนรับเข้าตี้แน่ๆ ไม่ตกงาน โอเคป่ะ อืม ตัวละครตัวแรกครับ Mercenary ฮะ ตัวที่ผมเล่นเมื่อกี้นี้ Mercenary คิดว่าไม่ตกงานแน่นอน ยังไงก็มีคนรับเข้าตี้ เพราะว่าหนึ่งเลย มี buff เพิ่ม damage มี buff ลด damage มีลบ buff นะฮะ มี Highlander ให้เพื่อนนะครับ ก็คิดว่ามีคนเอาเข้าแน่ ถามว่าถ้าเกิดเทียบระหว่าง Mercenary กับ Swordmaster มายืนคู่กัน แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย ขาดคนนึงอ่ะ เออ อยากได้ war อ่ะ เอาใครดี ระหว่าง Swordmaster กับ Mercenary เขาจะเลือก Mercenary มากกว่า Swordmaster นะฮะ เพราะฉะนั้นแนะนำ Mercenary ครับ ตัวต่อไปฮะ ธนู ตัวธนูที่อ่าถ้าเกิดเขาจะรับเข้าตี้ ระหว่าง Bowmaster กับ Acrobat Acrobat นะฮะ จะมีโอกาสเข้าตี้มากกว่า Bowmaster เพราะว่า Acrobat มี buff Spirit Boost นะฮะ แล้วก็เอาตัวเองรอดได้ดีกว่า เพราะว่ามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ movement ที่ดีกว่า เอาตัวรอดได้ดีกว่า mobility สูงกว่า Bowmaster มีโอกาสที่จะเข้าตี้ได้นะ แต่ว่าต้องมีของ แต่ก่อนที่เราจะมีของเราก็ต้องมีตี้ลงดันถูกไหมครับ แล้วยิ่งเซิร์ฟนี้นะ จะเป็นเซิร์ฟที่เขาเรียกว่าไงอะไม่คือลงไม่ผ่านก็นับรอบด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะคัดของคัดตี้สุดๆ เพราะงั้น Bowmaster อาจจะเหนื่อยหน่อย ตรงที่ว่าถ้าเกิดเขาดูของแล้ว เฮ้ย ของคุณแบบว่าไม่ผ่านตากรรมการอะคือเขาก็ไม่เอานะ เออ อะไรอย่างนั้นนะฮะ แต่ Acrobat เนี่ยของกลางๆ เนี่ย ก็คือเขาก็เริ่มรับแล้วแหละ ผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าคือเขาอยากได้ buff ไงเขาอยากได้ buff Spirit Boost ไง เออ นั่นแหละ นี่คือประเด็น เพราะงั้นถ้าเกิดให้เลือกระหว่าง Bowmaster กับ Acrobat ก็เชียร์ Acrobat มากกว่า Bowmaster นะ ต่อไป Mage ฮะ เนื่องจากว่า patch นี้เป็น patch สามสองยังไม่ใช่ สี่สิบ Mage ตอนนี้เชียร์ไปทาง Mage ไฟน้ำแข็ง Elemental Lord มากกว่า Mage Mage สายมืดอะ Frost Youth เนาะ อ่า Frost Youth จะไปเริ่ม เริ่มที่แบบจะเข้าตี้ได้กันก็น่าจะสักช่วงเวลสี่สิบ แต่ตอนนี้ Open Beta มัน Open Beta ที่ สามสิบสอง เพราะงั้น Mage เชียร์ Mage ไฟน้ำแข็งครับ เพราะว่า Mage ไฟน้ำแข็งก็หลักๆเอามาแช่ไงฮะ ให้เพื่อนๆทำได้ damage ได้แรงขึ้น แช่ เน้นแช่ เน้นเผา เน้นแช่ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วน Frost Youth เนี่ย ไอ้ Beyond น่ะ มันมาตอนประมาณสักเวลสามสิบเท่าไหร่นะสามหกสามแปดป่ะเออแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดให้เลือกมี Mage สองตัวมายืนคู่กัน เขาก็มีโอกาสที่จะเลือก Elemental Lord มากกว่า Frost Youth ต่อไปพระกับพารา ถ้าเกิดเอามายืนคู่กันพี่ ตอนเนี้ยตี้ขาดหนึ่งเนี่ย ระหว่างพระกับพาราเขาเลือกอะไร ก็ถ้าเกิด มันสูสีกันนะแต่ส่วนมากจะเทไปทางพระมากกว่าพารา นะครับ จะเทไปทางพระมากกว่าพารา ก็ถามว่า เอ้ย มีพาราในตี้ดีไหมดี มันก็แท้งหมาได้ไงแบบเฮ้ย ให้หมาแบบหันมาจูบหน้าเราได้ แต่ปัญหาคือประดับ skill ไม่มีฮะ เพราะงั้น skill provoke อาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้าง เพราะงั้นปาร์ตี้เขาก็จะเรียกร้องหาพระมากกว่า เพราะว่าเพื่อนก็ต้องการ heal ต้องการ buff เนาะ เพราะว่าบะพระเนี่ยมี buff buff เพิ่ม damage buff เพิ่มธาตุ buff เพิ่มนู่นนั่นนี่ พระมี buff ให้เพื่อนมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้น สี่อาชีพที่เล่นแล้วเพื่อนเอาเข้าตี้แน่นอน เวลาไปหาตี้ได้ตี้แน่นอน นั่นก็คือ หนึ่ง Mercenary Acrobat Elemental Lord และพระสี่อาชีพนี้บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเล่นสี่อาชีพนี้ยังไงก็มีอ่าปาร์ตี้แน่นอน อืม แน่นอน แล้วก็อาชีพที่ทำของน้อยที่สุดนะ ลงทุนน้อยที่สุด แต่ว่ามีคนรับเข้าตี้ นั่นก็คือ อาชีพพระครับ พระเป็นอาชีพที่เวลเหนื่อย เวลยาก เวลแบบเหนื่อยมาก เวลโคตรเหนื่อยเลยอะ่ะ เออ แต่ว่าพอเวลตันแล้ว เวลาลงเนสลงดัน มีคนเรียกเข้าตี้แน่นอนฮะ ของอาจจะยังแบบไม่เยอะมาก ของอาจจะไม่เยอะมาก ไม่ต้องใช้ของเยอะมาก ขอแค่ตัวเองไม่ตายแล้วคอยยืน buff คอยยืนนิ้วให้เพื่อนได้ แค่นั้นเพื่อนโอเค เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่บอกว่า เอ้ยพี่ผมแบบว่าไม่อยากทำของเยอะอะเออ ผมไม่อยากทำของเยอะ ผมอยากแบบมีของน้อยๆอ่ะ แล้วมีคนเอาเข้าตี้ลงเนสลงดันอ่ะ เออ เอาตัวอะไรดีพี่ พระครับ ช่วงแรกเวลยากนิดนึง แต่ พอเวลตันแล้วมีของกลางๆไม่ต้องเยอะมาก เออ ของแบบไม่น่าเกลียดอ่ะ เออ ของไม่น่าเกลียดของกลางๆอ่ะ มีคนเอาเข้าตี้ลงดันแน่นอน ถ้าเกิดเทียบแบบของระดับเดียวกัน ไปใส่วอไปใส่ mage ไปใส่นูของระดับเดียวกันเนี่ย มีโอกาสที่ว่า วอ mage นูเนี่ยเขาอาจจะไม่รับของระดับเดียวกันเท่ากับพระ แต่ถ้าเกิดพระเนี่ยเอาใส่ของฟ้าอยู่ อาจจะเป็นของฟ้าบวกแปดอะของฟ้าบวกแปดทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเขาอาจจะยังรับยังยังรับพระ เพราะว่าเขาก็แบบว่าเอามา heal เอามา sup เอามา buff นะ เพราะงั้นอาชีพที่ทำของไม่มาก แล้วมีคนเอาเข้าตี้พระครับ อาชีพอื่นก็อาจจะต้องทำของระดับหนึ่ง ส่วนว่าทำไมถึงต้อง ต้องต้องต้องแนะนำแบบประมาณนี้ เพราะว่า อย่างที่ผมเคยทำคลิปแนะนำไปเมื่อกี้นี้นะฮะ มันมีเรื่องของ อ่าลงดันเนี่ย มันจะคัดของหนัก บอกเลยว่าเซิร์ฟเนี่ยนะฮะ Dragon Nest Classic เนี่ย เซิร์ฟนี้นะ มันคัดของหนักมากนะฮะ ดูจากระบบ dungeon เนี่ย คุณจะรู้เลยว่าถ้าเกิดคุณลองเล่นคุณจะรู้เลย มันมีเรื่องของคุณลงถ้าไม่ผ่านแม่งนับรอบ ถ้าไม่ผ่านมานับรอบนะ อืม มันมีนับรอบแบบนับรอบผ่านกับนับรอบไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะคัดของแบบเข้มๆเลย คือแบบเฮ้ยของมึงแบบว่าดูทรงละมึงไม่ไหวแน่ ของมึงเนี่ย ไม่ไหวแน่ กูไม่เอา แน่นอน มันจะเป็นอย่างนั้นเลยฮะ มันจะเป็นอย่างนั้นเลย ถ้าของแบบดูแล้วมันไม่เข้มจริง ไม่ตึงจริงเขาไม่เอานะเว้ย อืม เนี่ย มันมีแบบรอบรอบผ่านเจ็ดรอบ อืม แล้วก็ไม่ผ่านสิบรอบเนี่ย เห็นปะเออ ไอไอไอสิบรอบเนี่ยคือมันนับหมดนะ แค่คุณกดเข้าดันไปแม่งนับหมดเลยว่าคุณจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่สนใจ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้นับแล้ว แค่กดเข้าไปนับเร่งนับเลย อะไรอย่างนี้ อันนี้คือตามความเข้าใจผมนะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ย แม่งคัดของเข้มเข้ม เข้มมาก บอกเลย เพราะฉะนั้นแนะนำฮะสี่ตัวละคร เมอร์ อะโค เอเลเมนทัล และพระสี่ตัวที่ต้นเกมมา patch สามสอง คิดว่ามีคนเอาเข้าตีแน่ๆ แนะนำสี่อาชีพนี้ฮะ